จดหมายเหตุกรุงศรี เคยนั่งกินข้าวบนรถไฟกันไหมครับสำหรับใครที่เคยโดยสารรถไฟทางไกลเชื่อว่าตู้เสบียงคงเป็นภาพจำที่น่าประทับใจกลิ่นอาหารกลิ่นเครื่องดื่มร้อนๆที่ลอยมาตามลมเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวที่ทำให้อาหารมื้อนั้นกลายเป็นเรื่องพิเศษตู้เสบียงหรือห้องอาหารบนขบวนรถไฟเริ่มมีใช้อย่างจริงจังในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ในยุคที่พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงในยุคนั้นตู้เสบียงตกแต่งอย่างสวยงามให้การบริการอย่างดีเยี่ยมไม่ต่างจากร้านอาหารในโรงแรมหรูแม้วันนี้ตู้เสบียงจะหลงเหลือเพียงในรถไฟทางไกลบางขบวนเท่านั้นแต่การได้นั่งกินข้าวร้อนๆบนรถไฟที่แล่นผ่านทุ่งนาภูเขาหรือแม่น้ำก็ยังคงเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่มีอะไรมาแทนได้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย